สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดเน้นสุด วันนี้มีมาฝาก 4 EP เช่นเคย EP 1 ถึง EP 3 เป็นตัวเน้นสุดชุดเดี่ยว ในขณะที่ EP 4 เป็นตัวเน้นสุดทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ ก็รับฟังกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆ เรามาลุยกันที่ EP 1 ครับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลครับ เป็นคู่ใหญ่สุดในค่ำคืนวันนี้ แข่งขันกันเร็วสุดเลยครับ ทุ่มครึ่ง ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคปแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลศึกพรีเมียร์ลีกทุ่มครึ่งแมนซิตี้ต่อราคาครึ่งคุ้มลูก-10บอกเลยว่าเห็นราคาแล้วทำไมมันน่าสวนรองขนาดนี้ เพราะราคาต่อแพงเหลือเกิน ทั้งที่มันเป็นเกมใหญ่เจอกัน เป็นทีมใหญ่เป็นทีมที่ถูกคาดการณ์ว่า จะคว้าแชมป์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำทั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูลปัจจุบันครับแมนซิตี้เป็นทีมนำจ่าฝูงมีอยู่ 28 คะแนนลิเวอร์พูลเป็นรองจ่าฝูงมี 27 คะแนน แต่ถ้าจะบอกว่านี่คือการสู้กันช่วงชิงโอกาสในการคว้าแชมป์ลีกก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ เพราะว่าทีมที่ตามมาอย่างสเปอร์ อย่างอาร์เซนอล แล้วก็แอสตันวิลล่า ก็มองเกมคู่นี้อยู่แรงแน่นอน ถ้าเสมอกันนี่ยิ้มเลย เพราะว่าจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นทั้งสเปอร์ทั้งอาร์เซนอลทางแอสตันวิลล่ามีโอกาสที่จะกระชับพื้นที่นะเข้ามาใกล้ติดทั้งแมนซิตี้ทั้งลิเวอร์พูลได้ง่ายขึ้นแมนซิตี้ครับผลงาน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ในขณะที่ลิเวอร์พูลเอง 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 การลงทุนก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้ดูดีกว่าครับ เพราะว่ากำไรไปถึง 4 เกมขาดทุน 1 เกม ส่วนลิเวอร์พูลนั้นกำไร 2 เกมเจ๊า 1 ขาดทุน 2 2 ทีมนี้ก็มีดีกันคนละแบบ เอาชนิดที่ว่ามาข่มกันนะแฟนแมนซิตี้ก็บอกเลยแมนซิตี้ในบ้าน 23 เกมติดแมนซิตี้ชนะมาอย่างต่อเนื่อง 23 เกมต้องบอกว่าโห นี่มันไม่ใช่ธรรมดา นี่มันขุมนรกต่อผู้มาเยือนโดยเฉพาะเลยนะ ชนะมา 23 เกมติดเนี่ยในบ้าน แต่วันนี้ลิเวอร์พูลก็บอกว่าเลย 22 จาก 23 เกมในพรีเมียร์ลีกพวกเขาแพ้ให้กับสเปอร์แค่เกมเดียว อีก 22 เกมพวกเขาไม่แพ้ใครนะ เพราะนั้นโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ในเกมนี้ก็มีมากเช่นกัน และมันก็เพียงพอที่จะข่มขวัญทีมบอลต่ออย่างแมนซิตี้ได้ซะด้วย การเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้ปรากฏว่า ลิเวอร์พูลชนะ 3 ครั้ง แมนซิตี้ชนะ 2 ครั้ง เพียงแต่ 2 ครั้งหลังสุดเป็นแมนซิตี้ที่เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลได้ ทั้ง 2 เกม 3-2 กับ 4-1 หนังจะฉายม้วนไหนครับ ม้วนเดิมแมนซิตี้ในบ้านชนะ หรือ ม้วนเก่าก่อนนั้นที่ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะได้ ก็น่าสนใจครับ เพราะมันเป็นเกมที่น่าติดตามอย่างยิ่งจริงๆ อย่างไรก็ตามครับ นี่คือข้อมูลพื้นฐานทั้งต้นเบื้องต้น ด้านตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายครับ ในส่วนของราคาพู เลือกยืนอยู่กับแมนซิตี้ ปรับราคาลดลงทั้งหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน พูเลือกแมนซิตี้ แฮนดิแคปครึ่งก้มลูกของแมนซิตี้พูทั้ง 5 รายเลือกอยู่กับ แมนซิตี้ ปรับราคาลดลงทั้งหมด 5 รายครบถ้วน ช่องทีมเยือนบอลรองปรับเพิ่มขึ้นหมด 5 รายครบถ้วน ถ้าเราดูตามนี้แสดงว่าพูกับแฮนดิแคปและเจ้า ทั้ง 5 รายเนี่ย เลือกที่จะเชื่อใจความเป็นเจ้าบ้านของแมนซิตี้นะ เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ตาม ต่อแมนซิตี้ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 ประจำ EP 1 ของค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ อยู่ต่อแมนซิตี้ครับ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 ยังไม่ได้รับฟัง EP 3 ซึ่งเป็นตัวเน้นชุดเน้นเดี่ยวนะ ก็ติดตามด้วยและ EP 4 ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับทายสกอร์สูงต่ำ นะ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดี